หน่วยงานต่างๆร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา 10 นาฬิกาคณะผู้บริหารครูเจ้าหน้าที่จากโรงเรียนราชินีและสภากาชาดไทยได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้ร่วมเป็นเจ้าภาพในการบำเพ็ญกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังในการถวายภัตตาหารเพลแด่พระธรรมวชิระเมธีจากวัดหงส์รัตนารามที่ถวายพระธรรมเทศนารวมทั้งพระสงฆ์จากวัดเสาธงทองจังหวัดลพบุรีวัดประดู่ชิมพลีวัดสังกระจายวัดไตรมิตรวิทยารามวัดนิมมานนรดีวัดอรุณราชวรารามวัดบางไผ่จังหวัดนนทบุรีวัดสุวรรณารามและวัดทุ่งเศรษฐีจังหวัดสมุทรสงครามที่สวดพระพุทธมนต์